คนทั่วไปอาจจะกังวลนะครับว่าบ้านสำเร็จรูปที่เราเห็นเนี่ยมันจะทนทานแข็งแรงไหม
ใช่ก็เป็นบ้านประกอบแล้วมันจะแบบทนไหมมันจะอยู่ได้จริงเหรออย่างเงี้ย
ครับต้องอธิบายถึงโครงสร้างก่อนโครงสร้างเนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างเหล็กก็จริงแต่มีการขึ้นสนิมแบบที่ทุกคนกังวล
เหล็กขึ้นสนิมแน่ๆ
แต่เหล็กที่ใช้เนี่ยนะครับจะเป็นเหล็กรูปพรรณเหล็ก
กังวล
wide flange นะครับที่เป็นหน้าตัดเป็นรูปตัว I รูปตัว H
เหมือนตามเสาโรงงานใหญ่ๆ
ครับผมโดยเฉพาะนะครับเหล็กที่รับโครงสร้างพื้นในบริเวณชั้นล่างเนี่ยนะครับรอบเลยเนี่ยจะต้องเน้นให้เหล็กตัวนี้มีความแข็งแรงมากๆส่วนพวกเป็นโครงคร่าวผนังหรือว่าหลังคาก็อาจจะปรับใช้เป็นพวกเหล็กกล่องหรือเหล็กตัว
อื ม
C ครับตามความเหมาะสมแต่ทั้งหมดนี้นะจะต้องเคลือบกัลวาไนซ์หรือว่าทาสีกันสนิมชุบสีกันสนิมนะครับเพื่อป้องกันสนิมที่จะเกิดขึ้น
อายุมันยาวนานสักเท่าไหร่ฮะ
ยาวผมคิดว่าอย่างน้อยนะ50 ปีอะสำหรับตัวเหล็ก
โอ้โหก็ไม่น้อยเลยนะอยู่ได้ชั่วชีวิตคนหนึ่งเลย
นานนานนานผมก็ถือว่าแต่ว่ามันก็ต้องมีการดูแลรักษานะถ้ามันมีการผุมีการขัดมีการเคลือบ
นานอยู่นานอยู่ และคราวนี้เรื่องของโครงสร้างเราเข้าใจแล้วผมขอถามเพิ่มนิดนึงผมพอจะทราบว่ามันจะแข็งแรงแล้วถ้าผมจะทำ2ชั้นได้ไหม
คำตอบคือทำได้แต่พี่บาสจะต้องตกลงแล้วก็คุยวางแผนกับบริษัทที่รับสร้างก่อนตั้งแต่แรกเลยเขาใช้วิศวกรนะครับคำนวณการรับแรงของตัวโครงสร้างมาก่อนก็มาประกอบกันที่หน้างาน
แล้วถ้าเกิดแบบเป็นชั้นเดียวตอนแรกเลยแล้วอยากจะต่อเติมอะไรนิดๆหน่อยๆออกไปอะไรอย่างเงี้ยทำได้ไหมจากแบบเดิม
ก็ทำได้อีกเช่นกันครับแต่ผมคิดว่าข้อจำกัดมันก็คงจะต้องปรึกษาบริษัท
จ้างช่างทั่วไปเลยได้ไหม
อุ้ยอันนี้ไม่แนะนำเลยเพราะว่าช่างทั่วไปเขาไม่รู้นี่ครับว่าระบบการก่อสร้างบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงแล้วตรงนี้มันเติมขึ้นไปได้ไหมมีความเสี่ยงไม่ควร
ไม่ควรเลยโครงสร้างจบไป เรื่องของกันความร้อนเป็นไง
ผมอยากให้คิดว่าบ้านสำเร็จรูปเนี่ยมันก็มีลักษณะเหมือนบ้านทั่วไปแหละอย่างเช่นหลังคาเนี่ยเป็นเมทัลชีตเนี่ยมันก็เป็นเมทัลชีตแบบแซนด์วิชนะมีการเสริมฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลางได้หรือว่าตัวผนังถ้ากลัวว่ามันจะมีความร้อนเข้ามาใช่ไหมก็มีระบบผนังที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ประกบกันแล้วตรงกลางเนี่ยก็เป็นโฟมที่เป็นฉนวนอีกเช่นกันแบบนี้นะ
เคยเห็น ใช่ อ๋อโอเค
ส่วนประตูหน้าต่างนะครับก็จะใช้เป็นกรอบอลูมิเนียมลูกฟักกระจกหรือว่าเป็นบานไวนิล
พวกนี้นะครับผมว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของรอยซึมอะไรเลยนะว่าปัจจุบันเนี่ยวัสดุค่อนข้างจะดีเรื่องของเสียงเหมือนกันเมื่อกี้เห็นพี่เซฟบอกว่ามันมีฉนวนอ่ะมันก็เก็บเสียงได้เหมือนบ้านเลยนะ
พูดง่ายๆแล้วมันก็คือบ้านหลังหนึ่ง
ปัจจุบันเทคโนโลยีมันไกลมากแล้วอ่ะวัสดุมันดีขึ้นนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็อยู่ได้จริงเลยก็เป็นตัวเลือกที่ดีแล้วคราวนี้ผมจะย้ายได้ไหมใช่
ครับ เอ๊ะเดี๋ยวก็เติมเดี๋ยวก็ย้ายคน
พอดีได้เมียอยู่นครปฐมอะไรเงี้ยตัวเองอยู่ตลิ่งชันอะไรเงี้ยเราจะย้ายได้ไหม
โอ้โห โอ้ ก็ซื้อบ้านมาแล้วเนาะแล้วก็ย้ายได้แต่ว่ามันจะเป็นแบบที่สร้างประกอบมาสำเร็จทั้งหลังจะย้ายง่ายกว่าคือยกไปเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนตอนที่มันมาแต่ทีนี้เราก็ต้องตัดระบบทุกอย่างออกก่อนระบบน้ำระบบไฟที่มันต่อเข้ากับสาธารณูปโภคหลังจากนั้นเราจะย้ายเราก็ต้องเสียค่าขนส่งการขนย้ายเนี่ยบางทีก็ต้องใช้เครนนะครับเพราะว่าสถานที่ที่เราจะยกจะย้ายเนี่ยมันอาจจะต้องข้ามกำแพงข้ามต้นไม้ก็เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก
อ๋อ ก็ต้องประเมินราคาการย้ายอีกนะซอกซอยอะไรก็ไม่รู้
ยังมีอีก
ฮะ
เอาก็การที่เราขยับตัวบ้านใช่ไหมครับบางทีรอยต่อต่างๆมันขยับมันก็ต้องมาซ่อมแซมในบางจุดก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ผมมีวิธีง่ายกว่านั้นฮะคือย้ายเมียจากนครปฐมมาอยู่นี่
โอ
คุณเสียค่าน้ำมันอย่างเดียวเอง
้
นะครับ
กูด
หลังจากที่ฟังมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมความคิดก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับจากที่รู้สึกว่ามันจะอยู่ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยฟังจากพี่เซฟแล้วคือมันก็แข็งแรงอยู่ได้จริง แล้วก็เป็นทางเลือกของการอยู่อาศัยอีกประเภทหนึ่ง
รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันก็ดูเหมือนบ้านแล้วนะ
บางทีดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะฮะ
อย่าไปคิดว่ามันจะเป็นเหล็กกล่องๆนะไม่ใช่นะ
ถ้าคุณเคยไปเดินงานบ้านและสวนแฟร์คุณต้องเคยเดินเข้าไปบริเวณบ้านสำเร็จรูปอ่ะคุณจะรู้เลยว่าถ้ามันไปตั้งอยู่ข้างนอกแล้วบางทีมองไม่ออกอ่ะ
ครับ ครับ
เพราะนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับที่อยู่อาศัยในยุคปัจจุบันนะฮะลองดูครับก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะครับแล้วก็ฝากติดตามบ้านและสวนปรึกษาหารือกันไปอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามจักรวาลของพวกเราด้วยนะครับมีบ้านและสวนนะครับมีรูมนะครับมี My Home มี National Geographic Thailand นะครับแล้วก็มีบ้านและสวน Explorer Club นะครับบ้านและสวน Garden and Farm แล้วก็บ้านและสวนเพชรครับฝากติดตามด้วยครับ